พระเรวตะเดินทางมาถึงริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชลา พบชายชราเลี้ยงแพะผู้หนึ่ง จากนั้นก็สนทนาธรรมกัน เหตุการณ์จะเป็นอย่างไร ขอเชิญท่านติดตามได้ณบัดนี้ค่ะ
ดูก่อนสมณะ ท่านมาจากไหนและจะไปไหนหรือ เขาถามพลางยกชายผ้าขึ้นเช็ดเหงื่อที่หน้าผากอันดำคล้ำ และเป็นรอยย่นเพราะความชรา อาตมามาจากกรุงสาวัตถี ตั้งใจจะไปกรุงราชคฤห์ โอ้มาจากสาวัตถีหรือ เขาอุทานด้วยเสียงค่อนข้างดัง แสดงความประหลาดใจ ถ้าอย่างนั้นท่านก็เดินทางมาไกลมาก ข้าพเจ้าเองยังไม่เคยไปสาวัตถีเลย แต่ได้ทราบว่าอยู่ไกลมากท่านมาคนเดียวหรือมีเพื่อนมาด้วยล่ะ อาตมาเดินทางมาคนเดียวข้าพเจ้าตอบ ชายแก่มองดูข้าพเจ้าตั้งแต่ศีรษะจดเท้าคล้ายกับจะบอกว่า ไม่เชื่อในคำตอบของข้าพเจ้า แต่แล้วก็ถามว่า ท่านเดินมาคนเดียวเช่นนี้ไม่กลัวหรือ จะต้องกลัวอะไรเล่า ข้าพเจ้าย้อน ก็กลัวอันตรายต่างๆละสิเช่นโจรผู้ร้ายสัตว์ร้าย อาตมาไม่มีทรัพย์สมบัติอะไรที่จะให้เขาปล้นสะดม มีแต่บาตรและจีวรเท่านั้น ถ้าเขาต้องการอาตมาก็ยินดีที่จะให้ อาตมาไม่กลัวสัตว์ร้าย เพราะไม่มีอะไรจะให้สัตว์ร้ายเหล่านั้นแย่งชิง มีแต่ศีรษะร่างกายนี้เท่านั้น แม้ร่างกายนี้ถ้าสัตว์ร้ายเหล่านั้นต้องการอาตมาก็ยินดีที่จะสละให้เหมือนกัน คำตอบของข้าพเจ้าทำให้ชายแก่นั่งนิ่งไปทีเดียว เขาเพ่งมองข้าพเจ้าอย่างถี่ถ้วนยิ่งขึ้นแล้วก็กล่าวว่า ดูก่อนสมณะ ถ้าท่านไม่กลัวสิ่งเหล่านี้ ท่านก็เป็นคนกล้าหาญที่สุดเท่าที่ข้าพเจ้าเคยพบมา ดูก่อนท่านอุบาสก คนเราทุกคนกลัวอันตรายกลัวภัยพิบัติต่างๆยอดของอันตรายก็คือความตาย ถ้าไม่กลัวความตายเสียแล้ว อันตรายอย่างอื่นๆก็หามีความหมายไม่ ถ้าอย่างนั้นท่านก็ไม่กลัวความตายละสิ อาตมาไม่เคยกลัวความตาย เพราะอะไรหรือท่านสมณะ ชายแก่ถามพลางขยับเข้าใกล้ข้าพเจ้าเข้ามาอีก เพราะอาตมาคุ้นเคยกับความตายเสียแล้ว หมายความว่าท่านเคยตายมาแล้วหลายครั้งจนเคยเสียแล้วอย่างนั้นหรือ หาไม่ได้ ในชีวิตนี้อาตมายังไม่เคยตาย แต่ได้ทำความรู้จักคุ้นเคยกับความตายได้ โดยการหมั่นระลึกถึงมันเสมอ ว่าชีวิตของเรา กำลังไหลไปสู่ความตาย เช่นเดียวกับกระแสน้ำในแม่น้ำไหลไปสู่ทะเล เราห้ามน้ำมิให้ไหลไม่ได้ฉันใด เราก็ห้ามชีวิตมิให้ตายไม่ได้ฉันนั้น เราต้องตายแน่เพราะชีวิตคือการเดินทางไปสู่ความตาย วันคืนที่ผ่านไปคือเก้าหนึ่งเก้าหนึ่งที่เราใกล้ความตายเข้าไปทุกที ความตายก็คือความจริงแห่งชีวิต เมื่อรู้ความจริงเช่นนี้แล้วอาตมาจึงไม่กลัวความตาย อืมน่าฟัง ชายเจ้าของแพะอุทาน พลางผงกศีรษะขึ้นลงแสดงว่าเห็นด้วย แต่ยังถามต่อไปอีกว่า เพียงแค่ระลึกความตายบ่อยๆเช่นนี้ทำให้หายความหวาดกลัวได้หรือ ข้าพเจ้ายังมองไม่เห็นเลยว่าจะทำให้หายกลัวได้อย่างไร ถ้าท่านทำบ่อยๆ จนคุ้นเคยกับความตายเห็นความตายเป็นของธรรมดาสามัญเสียแล้ว ก็หายกลัวได้อย่างแน่นอนทีเดียว อาตมาขอถามหน่อยเถิดว่า เมื่อท่านยังอยู่ในวัยเด็กนั้น ท่านเคยกลัวใครบ้างไหม ชายแก่นั่งคิดทบทวนความจำอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ตอบว่า เคยเหมือนกันข้าพเจ้าเคยกลัวชายแก่คนหนึ่งซึ่งมีท่าทางหน้าตาน่ากลัวมาก เขาชอบพูดจาหยอกล้อให้เด็กกลัวเสียด้วย ข้าพเจ้าจึงเรียกว่าลุง เพราะเป็นญาติทางฝ่ายบิดา บ้านของเราอยู่ใกล้กัน เวลาข้าพเจ้าร้องไห้มารดามักจะขู่ว่า ลุงมาแล้วลุงมาแล้ว ข้าพเจ้าจะหยุดร้องไห้ทันทีเพราะกลัวลุงมากจริงๆในระหว่างเวลานั้น ท่านกล้าไปมาหาสู่ลุงของท่านไหม ไม่กล้าหรอกท่านสมณะ เพียงแต่แค่ได้ยินเสียงเขาข้าพเจ้าก็วิ่งหนีเสียแล้วจะกล้าไปเผชิญหน้าเขาได้อย่างไร แล้วท่าน หวาดกลัวลุงของท่านตลอดมาหรือภายหลังก็หายกลัว อ้าวภายหลังความกลัวก็หายไปแต่กว่าจะหายกลัวก็กินเวลาหลายปีทีเดียวแหละ ท่านพอจะระลึกออกได้ไหมว่าเพราะเหตุใดท่านจึงหายกลัวเขา เอท่านสมณะนี่จะมาสืบสวนเรื่องราวในอดีตของข้าพเจ้าทำไมนะ ชายแก่ถามพลางทำคิ้วขมวดอย่างไม่พอใจ ข้าพเจ้าปลอบเขาด้วยอาการยิ้ม แล้วกล่าวด้วยเสียงอ่อนโยนว่า อาตมาไม่มีเจตนาที่จะไล่เลียงชีวิตประวัติของท่านเล่นๆดอกอุบาสก อาตมาต้องการจะชี้ให้ท่านเห็นอย่างแจ่มแจ้งเท่านั้นเองว่าการระลึกถึงความตายบ่อยๆทำให้ไม่กลัวตายอย่างไร ถ้าท่านบอกกับอาตมาได้ว่า ทำไมจึงหายหวาดกลัว ฉะนั้นถ้าท่านพอระลึกได้ ก็โปรดบอกอาตมาด้วยว่าเพราะเหตุไร ภายหลังท่านจึงไม่รู้สึกหวาดกลัวลุงของท่าน เท่าที่จำได้ก็ดูเหมือนเป็นเพราะเหตุนี้ คือคราวหนึ่งลุงของข้าพเจ้าล้มป่วยลง มารดาจึงได้พาข้าพเจ้าไปเยี่ยมท่าน ทีแรกๆก็ยังกลัวอยู่ แต่หลังจากไปบ่อยๆเข้าความกลัวก็ค่อยๆหายไป จนในที่สุดก็ไม่ได้นึกกลัวเลย ดูก่อนอุบาสก ความตายเปรียบเสมือนลุงของท่าน เมื่อยังเด็กท่านกลัวลุงเช่นใด คนทั้งปวงก็กลัวต่อความตายเช่นนั้น ท่านไม่กล้าไปมาหาสู่ลุง เพียงแต่ได้ยินเสียงก็วิ่งหนีคนทั้งปวงก็ฉันนั้น เขาไม่กล้าระลึกถึงความตาย เพียงแต่ได้ยินคำว่าตาย หรือเห็นคนอื่นตาย ก็หวาดสะดุ้งเสียแล้ว ต่อภายหลังท่านหายหวาดกลัวลุง เพราะไปมาหาสู่บ่อยๆจนเกิดความคุ้นเคยฉันใด คนเราถ้ามันระลึกถึงความตายบ่อยๆก็จะคุ้นเคยกับความตายแล้วจะไม่หวาดกลัวต่อความตายฉันนั้น ชายแก่มองดูข้าพเจ้าอย่างยิ้มยิ้มแล้วกล่าวชมเชยว่า ท่านฉลาดพูดเปรียบเทียบน่าฟังมาก ข้าพเจ้าเชื่อท่าน และจะพยายามลองดู เขาหันไปมองดูฝูงแพะ ที่กำลังนอนสงบอยู่ใต้ต้นไม้ครู่หนึ่ง และก็หันกลับมาสนทนากับข้าพเจ้าต่อไป แต่ข้าพเจ้ายังมองไม่เห็นเลยว่าการระลึกถึงความตายนั้นจะได้ประโยชน์อะไรบ้าง ข้าพเจ้าเองเคยระลึกถึงบ้างเป็นบางครั้งบางคราวเหมือนกัน แต่ทุกครั้งที่ระลึกถึงความตาย มันทำให้ใจเศร้าเกิดความท้อถอยหมดอาลัยตายอยากในสิ่งทั้งปวง อยากจะนอนคอยวันตายอย่างเดียว เลยไม่อยากคิดถึงมัน สู้ลืมมันเสียปล่อยให้ชีวิตสนุกสนานเพลิดเพลินไปวันหนึ่งวันหนึ่งไม่ได้ จะตายเมื่อไหร่ก็ช่างหัวมัน คิดอย่างนี้แล้วก็ค่อยสบายใจขึ้นบ้าง ดูก่อนอุบาสก สมมุติว่าชายคนหนึ่ง กำลังพายเรือที่พรุนไปด้วยรูข้ามแม่น้ำใหญ่ ขณะที่พายเรือไป เขาก็มองเห็นว่า น้ำกำลังไหลพุ่งเข้าสู่ลำเรือ ตามรอยรั่ว เขารู้ดีว่าเรือจะต้องจมลงกลางแม่น้ำแน่ เมื่อคิดว่าเรือกำลังจะจมเขาก็เกิดความเศร้าใจ หมดอาลัยในชีวิต เพราะไม่มีทางที่จะอาศัยเรือไปสู่ฝั่งโน้นได้ จึงไม่คิดถึงการจมของเรือ ยืนร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนานไปในเรือ จนกระทั่ง เรือได้จมลงไปแล้วเขาก็จมน้ำตาย ท่านเห็นว่าชายคนนี้ฉลาดหรือโง่ โอ้โง่ยังไม่มีปัญหาเลยทีเดียว ชายแก่ตอบยืนยันอย่างหนักแน่น เพราะเหตุไรหรือ ข้าพเจ้าถาม ก็เพราะรู้อยู่ว่าตนกำลังพายเรือรั่ว จะต้องจมกลางแม่น้ำแล้วยังมัวประมาทร้องรำทำเพลงอยู่ได้ จมน้ำตายเสียก็สมน้ำหน้าแล้ว เมื่อเห็นแกเปิดช่องให้เช่นนั้น ข้าพเจ้าก็ลุกตอบไปว่า ถ้าอย่างนั้นท่านก็โง่ด้วย อ้าว ข้าพเจ้าจะโง่ได้อย่างไรหรือ เขาถามขึ้นด้วยเสียงแสดงความไม่พอใจ อาตมาจะชี้แจงให้ฟัง ว่าท่านโง่อย่างไร ร่างกายของคนเราเปรียบเสมือนเรือรั่ว โอฆสงสารที่ท่านต้องเวียนว่ายตายเกิดต่อไป เปรียบเสมือนแม่น้ำใหญ่ ฝั่งข้างโน้นก็เปรียบเสมือนพระนิพพาน ท่านกำลังพายเรือรั่ว คือร่างกายข้ามโอฆสงสารไปสู่ฝั่ง คือพระนิพพาน แต่เรือที่สังขารร่างกายของท่าน กำลังจะจมก่อนที่ท่านจะถึงฝั่ง ซึ่งอยู่ไกลออกไปจนมองไม่เห็น ทั้งๆ ทที่เรือจวนจะล่ม ทั้งๆ ทที่รู้อยู่ว่าจะต้องจมน้ำตาย ท่านยังมัวประมาทฟ้อนรำทำเพลงอยู่จะไม่โง่ได้อย่างไรเล่า ข้าพเจ้าหยุดสังเกตท่าทีของชายแก่คู่หนึ่ง เมื่อเห็นเขาอย่างนิ่งจึงกล่าวต่อไปว่า ดูก่อนอุบาสก ถ้าเป็นอาตมาอาตมาจะไม่ทำอย่างนั้น เมื่อรู้ว่าตนจะต้องพายเรือรั่วข้ามแม่น้ำใหญ่ ไม่ถึงฝั่งแน่ อาตมาจะไม่เกิดความท้อแท้ใจแต่อย่างใด ทั้งจะไม่ร้อนรำทำเพลงเพื่อหลอกหรือบำรุงขวัญตัวเองให้ลืมว่าเรือจะล่ม แต่จะรีบจะเตรียมหาเครื่องชูชีพใส่ไว้ในเรือไว้ให้มากๆขณะที่พายเรือไป ก็ต้องคิดเสมอว่าเรือจะล่ม เมื่อเรือล่มจริงๆ อาตมาจะรีบคว้าเครื่องชูชีพมาแนบไว้กับตัว แล้วอาศัยว่ายต่อไปจนกว่าจะถึงฝั่ง ทำอย่างนี้ ท่านเห็นว่าเป็นการกระทำที่ฉลาดหรือโง่ ฉลาดมากฉลาดมาก ชายแก่ตอบพลางยิ้มอย่างพอใจ แล้วก็กล่าวทบทวนเรื่องราวเปรียบเทียบของข้าพเจ้าเบาๆ อ้อสรีระร่างกายเปรียบเสมือนเรือรั่ว วัฏสงสารเปรียบเสมือนแม่น้ำใหญ่ ฝั่งโน้นเปรียบเหมือนแดนเกษมคือพระนิพพานแล้ว เครื่องชูชีพเล่าท่านสมณะจะเปรียบกับอะไรหรือ เครื่องชูชีพก็เปรียบเสมือนกุศล เพราะเมื่อตายไปแล้ว ท่านจะนำทรัพย์สมบัติใดๆติดตัวไปไม่ได้ แม้แต่สรีระร่างกายก็ถูกฝังหรือทิ้ง ทรัพย์สมบัติก็ดี สรีระร่างกายก็ดีเป็นวัตถุอันหยาบ เราได้มาจากโลกนี้ไปเราก็ทิ้งที่แผ่นดินนี้ สิ่งที่ท่านจะนำไปสู่ปรโลกได้ก็คือบุญกุศล ท่านจะได้กุศลนี้แหละเป็นเครื่องชูชีพว่ายข้ามภพข้ามชาติไปสู่ฝั่งโน้นคือพระนิพพาน ดูก่อนอุบาสก ท่านเราได้ทำบุญกุศลอะไรไว้บ้างหรือไม่ ก็ไม่ค่อยได้ทำเลยละท่านสมณะ ชายแก่ตอบอย่างเศร้าๆข้าพเจ้ามัวแต่เป็นกังวลอยู่กับบุตรภรรยาบ้าง ไรนาบ้างแพะบ้างการงานในบ้านบ้าง จนไม่มีเวลาว่างพอที่จะทำบุญเลย ถ้าอย่างนั้นก็น่าสงสารมาก ท่านยอมตัวเป็นคนใช้ผู้ซื่อสัตย์ของแพะบ้าง ของไร่นาบ้าง ของการงานบ้าง แต่เมื่อมรณะภัยมาถึง เมื่อเรือคือศีรษะของท่านจมลงสู่วังวน สิ่งเหล่านี้จะช่วยอะไรท่านไม่ได้เลย ท่านจะต้องไปเผชิญกับความมืดมิดภายหลัง ความตายแต่เดียวดายเมื่อนั้น นั่นแหละ ท่านจึงจะเห็นคุณค่าของการช่วยตัวเอง ถ้าท่านไม่ทำบุญกุศลไว้ ท่านจะไปอย่างยากจนขัดสน ไม่มีเสบียงอาหารหรืออาวุธใดๆติดตัวไปด้วย ท่านจะต้องเผชิญกับความอดอยากหิวโหยและความลำบากแสนสาหัส ดุจบุคคลที่ไม่มีชูชีพ เมื่อเรือล่มแล้ว ก็ต้องลอยคออยู่ในท้องทะเลหลวง อันเกลื่อนกล่นไปด้วยฉลามร้ายและปั่นป่วนด้วยพายุฉะนั้น สังเกตดูชายชรา หน้าเศร้าสร้อยลงไปกว่าเดิม เขาคงคิดเสียใจในความประมาทมัวเมาที่แล้วแล้วมาของตน ข้าพเจ้าจึงปลอบว่า อย่าเสียใจไปเลยอุบาสก เวลานี้ยังไม่สายเกินไป ที่จะแสวงหาเสบียงคือบุญกุศลไว้ ตั้งแต่วันนี้ไป ขอให้ทำบุญกุศล โดยการให้ทานแก่สมณพราหมณ์และคนยากจนบ้าง รักษาศีลห้าให้บริสุทธิ์อยู่เสมอ พยายามอดกลั้นกำจัดความโลภความโกรธความหลงที่ฟุ้งขึ้นมาในจิตใจเป็นครั้งเป็นคราวนั้นบ้าง สรุปโดยย่อก็คือ จงคิดดีพูดดีทำดี ทุกเมื่อและทุกสถานที่ ความดีนี่แหละ คือบุญกุศลที่จะส่งท่าน ไปสู่สุคติภพ ภายหลังเรือจม ฉะนั้นจงอย่าประมาท ข้าพเจ้าเทศสั่งสอนชายแก่จนพระอาทิตย์จวบจะรับแนวไม้ จึงอำลาเขาออกเดินทางข้ามแม่น้ำเนรัญชราต่อไป